ไม่ใช่รายงานจุดเดียวคือจุดจังหวัดละครั้งจังหวัดละจุดละครั้งเดียว
ลงมาตลอด เราส่วนกลางก็มีความห่วงใยได้มีการติดตามสถานการณ์ในส่วนกลางก็ได้มีการจัดตั้งหน่วยขึ้นมา เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขท่านผู้บริหารและคณะกระผมนายสุชาติธีรสุข
เราได้รับบทเรียนมาในรัฐบาลที่ผ่านมาถ้าเกิด รัฐบาลต่อไปที่กำลังจะเข้ามานี้เนี่ยก็ควรจะ วางแผนในเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับว่าใครจะทำกันอย่างไรเราร่วมมือกันได้อยู่แล้วเพราะทราบด้วยทางสทนช.น่าจะเป็นองค์กรที่บริหารจัดการมากกว่าแต่ในการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ในหน่วยงานเนี่ยทั้งกรมชลทั้งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมโยธาอย่างเมื่อกี้ที่ท่านสมศักดิ์พูดเนี่ย ให้กรมโยธานะครับทำเขื่อน ไอ้ อะไร ฝายอะไรเนี่ย960กว่าล้านเนี่ย มัน จริงๆนะการก่อสร้างเนี่ยหมูเลยนะครับแต่ว่างบ เดี๋ยว ทางสำนักงบก็บอกต้องสทนช.ผ่านมาก่อนนะคือพอบอกว่าต้องไปผ่านสทนช.มาก่อนแล้ว ผู้ปฏิบัติที่กระทรวงมหาดไทยก็บอกโอ้อย่างนี้ก็เป็นปีนะครับมันก็ไม่เราก็ต้องมาอย่างนี้ทุกวันขนของขนข้าว มาทุกปีนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็อยากจะกราบเรียนให้ท่านประธานได้ทราบถึงปัญหาที่ผ่านมาโดยตลอดและถ้าเราจะวางแผนกันต่อไปก็ควรจะต้องผลักดันนี้เป็นเรื่องของวาระแห่งชาติแล้วก็ต้องมีการบูรณาการร่วมกันจริงๆจังๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ความเข้าใจของตั้งแต่ หัวหน้ารัฐบาลลงไปเลยแล้วผมก็หวังว่าท่านรองนายกซึ่งเป็นผู้ใหญ่ของพวกเราในรัฐบาลเนี่ย ถ้าเที่ยวหน้าก็คงจะต้องขอความกรุณาท่านได้ช่วยอธิบายให้ ผู้นำรัฐบาลที่ต้องคอยดูแลงบกลางเนี่ยได้ช่วยนะครับให้เร่งตรงนี้ออกมาเรื่องการตรวจสอบนี่วันนี้ผมไม่กังวลเลยนะครับการใช้งบกลางแล้วจะกลัวว่าจะมีการ ทุจริตหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันกระบวนการการตรวจสอบเดี๋ยวนี้มันเข้มข้นมากนะได้มานี่เป็นทุกขลาภนะครับงบกลางแต่ถ้าไม่เอามาทำก็ ก็บรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านไม่ได้ จาก อันนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยการใช้งบกลางรัฐบาล
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับที่ได้รายงานนะครับ วันนี้ต้องกราบเรียนท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับแล้วก็เลขาธิการสำนักงานนโยบายน้ำแห่งชาติ รวมทั้งผู้บริหารส่วนต่างๆหน่วยราชการต่างๆนะครับ วันนี้ที่ เกิดเหตุการณ์ที่สุโขทัยนะครับทุกคนก็เฝ้าระวัง ตั้งแต่น้ำท่วมหลากมาจาก10 จังหวัดภาคเหนือทั้งหมดนะครับทั้งเชียงรายน่านแพร่พะเยาลงมาตลอด เราส่วนกลางก็มีความห่วงใยได้มีการติดตามสถานการณ์ส่วนกลางด้วย
แต่ม.1ผ่านเองเมื่อกี้ครับม.1ผ่านเอง